สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ยังไม่มีแดดเนาะ ยังไม่มีแดดก็อากาศก็เย็นเย็น เย็นเย็นนะคะ นี่ตามยอดหญ้าก็ อ้าวมีเห็ดขึ้นแล้วครับพี่น้อง มีเห็ดขึ้นแล้ว นะคะ มีเห็ดขึ้นแล้ว เห็ดแถดเห็ดท่าพี่น้องมีอีกบ่ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเห็ด มีอีกไหมคะ เพราะมันเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้า ทางภาคใต้นะ ภาคใต้ของเยอรมนี พายุทอร์นาโด โอ้ยดูสิคะ อาหารนกจะหมดแล้ว นะคะ วันนี้กี่องศา วันนี้อยู่ที่เช้าเช้าอยู่ที่สิบเอ็ดองศานะคะ ตามประหลอดที่วัดไว้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ทำความสะอาดพื้น นะคะ ป้าป่าเขาทำความสะอาดพื้น ก็ สะอาดภายในพริบตาเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ อ่ะพื้นนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว อันนี้ลูกแพรไหมไทยนะคะ กำลังจะเป็นดอกเป็นลูกเล็กๆนะคะ นู่นแหละ อ่า ตุลาเขาถึงจะสุกนะคะ ตุลาถึงจะสุกลูก เอ่อ ลูกแพรไหมไทยนะคะ นี่ขั้นตอนต่อไปก็คือ ถอนหญ้าตาม ตามพื้นนะคะ เราจะใช้มีดกรีดกรีดกรีดนะคะ ดอกนี้ก็เริ่ม เริ่มมีดอกใหม่นะ นี่เห็นไหมคะ วันปีนี้เห็นแค่สีเดียวนะคะ สี สีม่วงแก่ยังไม่มาเนาะ นี่แหละค่ะ เช้าเช้า กุหลาบยายแก้วกำลังจะบานนะคะ กุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบเหลืองนะคะ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้ไม่มีเจ้าของ เขาจะมีสีเหลืองกับสีแดงเนาะนู่นน่ะ ขึ้นไปบนหลังคาเลาเบอร์เลย นะคะ วันนี้แดดยังไม่มาเท่าไหร่เนาะ อันนี้ใบที่เขาเออใบกระวานหรือใบอะไรนะคะ ที่เขาเอาไปใส่ อ่า น้ำซุปนะคะ ที่เวลาเขา ตุนเนื้อตุนอะไรเขาจะเอาใบมันไปนะคะ เนี่ยค่ะ เช้าเช้า เช้าเช้าก็ เดินสูด กำลังกายเดินสูด เดินสูดอากาศดีๆนะคะ อันนี้คือดอก หอมนะคะ สวยไหม สีม่วงจับใจนะคะ ตามแนวนะคะ อ พอพอทิวลิปบะทิวลิปทิวลิปร่วงหมด ลิลลี่ก็โผล่ขึ้นมานะคะ นี่ลิลลี่ ลิลลี่ก็โผล่ขึ้นมาพร้อมที่จะบานนะ ทิวลิปก็เหลืออยู่ดอกเดียวนะคะ พอทิวลิป พอทิวลิปโรย ลิลลี่ก็โผล่ขึ้นมา พอลิลลี่โรยยายแก้วก็กลับเมืองไทยพอดีนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ของทุกปีนะ ปีนี้ก็ จองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนตุลา ก่อนตุลาก็กลับบ้านนะคะ กลับเมืองไทยนะ ไม่ได้กลับมาสองปีแล้ว โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ไม่มีใครได้กลับบ้านเลยเนาะ ยายแก้วก็จองตั๋วแล้วก็จ่ายค่าตั๋วไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ายายยายแก้วไปอยู่นานยายแก้วต้องจองตั๋วรายปีนะคะ เพราะว่าเออ เราจะจองอยู่กับบริษัทที่เราจองทุกปีนะคะ เขาจะ เวลาเรามีปัญหา เออเราบริษัทเขาเคลียร์ให้หมดนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะคะ ว่าจะไม่มี เครื่องบินกลับเยอรมันนะคะ เพราะว่ายายแก้วไปอยู่เมืองไทยก็ประมาณครึ่งปีนะคะ ต้องหาบริษัทที่ไว้ใจได้นะคะ ซึ่งบริษัทนี้ยายแก้วก็ใช้บริการมาหลายปีแล้วนะคะ เขามีอะไรเขาจะเคลียร์ให้เราหมดเนาะ เป็นบริษัทท่องเที่ยวในประเทศเยอรมนี นะคะ ตอนเอ่อยายแก้วก็ไม่กังวลใจเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มี ไม่มีอะไรที่น่าห่วง เพราะว่า บริษัทเขาก็จะ จัดการให้หมดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ จบคลิปไปแค่นี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกวันเนาะ โอเคนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ